เรามี สถานที่
แนะนำเพื่อนๆ
สำหรับ อ่าแนะนำสำหรับที่ใครที่อยากมาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะ
เพราะว่าเมื่อเช้าเราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เพราะว่าเมื่อเช้าอะเราขึ้นไป จะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ช่องเย็น
ช่องเย็นอ่าที่จุดชมวิวตรงจุดลานกลางเต็นท์ช่องเย็น
แต่คราวเนี้ย ใช่แต่คราวเนี้ยมันไม่เห็น
อ่าไม่เห็นก็เลยถามพี่เขา ที่กลางเต็นท์ตรงนั้นอ่ะเขาบอกว่าไง
อ่า ที่ตรงตรงหน้าป้ายอ่ะคือจะเห็นแค่พระอาทิตย์ตก
อ่า อ่า
จุดนั้นอ่ะเห็นพระอาทิตย์ตกแต่ตรงพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะคือมันไม่เห็น
อ่าแล้วขากลับเราบังเอิญเจออะไร
บังเอิญเจอพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ตรงนี้
อ่าแต่ว่ามันมันแบบขึ้นไปแล้วอ่ะ
ใช่มันขึ้นไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูเผื่อใครอยากดูพระอาทิตย์ขึ้นนะก็ไม่ต้องไปไกล อยู่ก่อนถึงก่อนถึงช่องเย็นนี่เป็นจุดนี้
พอถึงช่องเย็นนิดเดียวก็คือของลานเนี้ยของลานขุนน้ำเย็นเลย
อ่า เดินมาจากขุนน้ำเย็นเนี่ยประมาณสักสามร้อยเมตรแหละก็ถึงแล้วเนี่ยเนี่ย
ประมาณนี้ใช่
พระอาทิตย์มันจะขึ้นประมาณตรงนู้น
ถูกต้อง
อืม
โอเค
ก็ ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดอย่างเรานะ